สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Mini Random วันนี้คือศัตรูของคุณจะลงเอยอย่างไรนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเรามาฟัง random กันเนาะ ศัตรูของคุณ จะลงเอยอย่างไรนะคะ ใบแรกเป็น Page of Cups ตามด้วย The Emperor นะคะ โอ้ว้าว Strength Interesting <laughs> ขออภัยค่ะ Nine of Wands เราไม่ควรที่จะ <laughs> สนุกสนานกับความเจ็บปวดของผู้อื่นใช่ไหม มาค่ะ สองใบ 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 Seven of Swords แล้วก็ The Moon นะคะ พี่ไพ่บอกกับเราว่า สิ่งที่เขาจะได้รับเนาะ เขาจะลงเอยเช่นไรเนี่ย คือตอนต้นอะมันก็ดูเหมือนกับว่าเขาก็สะใจดี เขาก็มีความสุขดีในสิ่งที่เขาทำนะคะ เขาก็คิดว่า จะเรียกว่าเขาคิดหรือเปล่าดิ หรือว่าเขาทำตาม มันออกแนวเหมือนเขาทำตามสัญชาตญาณหรือว่าอะไรลึกๆที่เป็นกิเลสหรืออะไรสักอย่างอ่ะ มันเหมือนแบบ มันเป็นเสียงกระซิบที่ทำให้เขาลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างที่ไม่น่ารักกับคุณเนาะ ก็แปลกดีนะ มันเป็น energy ของคนที่เหมือนลึกๆลึกๆๆๆๆๆๆลงไปข้างในนั้นน่ะ คนเราอ่ะ มันมีต่อมผิดชอบชั่วดีอยู่นะ แต่ต่อมเนี้ยระดับลึกแต่ละคนไม่เท่ากัน ของเขาคนเนี้ยดูเหมือนมี แล้วมันก็สะกิดอยู่บ้าง แต่มันมีพลังงานน้อยกว่ากิเลสในตัวของเขานะคะ เขาไม่สามารถควบคุมสิ่งนั้นได้ บางทีก็ทำตามอารมณ์ซะจนเคยชิน หรือว่าทำตามเสียงกระซิบของพลังงานที่ไม่ดี หรือว่าเขา เหมือนเขาเติบโตหรือว่าอยู่ในสถานที่ที่ไม่ได้เอื้อให้เขามีการพัฒนาความสวยงามทางด้านจิตใจของเขาเลยนะคะ หรือว่า มีโอกาสมากมายที่จะ มีปมด้อยหรือว่า ถูกกดดันถูกบีบคั้นอะไรสักอย่างในชีวิตอะ อันนี้เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเหมือนพี่ไพ่เขาซูมให้เราเห็นเหมือนกันเนอะว่าแบบ ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงทำไมเขาเป็นคนแบบนี้อะค่ะ ไม่ใช่ว่าพี่ไพ่เขาจะ พูดขึ้นมาเพื่อสนับสนุนหรือร้องขอความเห็นใจเนาะแต่มันเหมือนกับว่า คือเขาทุกข์นะที่เขาเป็นเช่นเนี้ย เขามีความทุกข์อยู่ในใจอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างที่เราบอกไปตอนต้นว่าคนเราอะมัน มีต่อม ความ รับรู้อะว่าสิ่งที่ทำมันถูกหรือผิด ดีหรือไม่ดีใช่หรือไม่ใช่ แต่อัตราความแข็งแรงของจิตใจคนน่ะไม่เท่ากัน มันก็เลยเป็นความเศร้าของเขาไง เขาจะต้องจมอยู่กับความอ่อนแอของตัวเองที่ไม่สามารถ ดึงจิตวิญญาณของตัวเองลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ดีได้หรือว่า พยายามเอาชนะต่อสู้โชคชะตาชีวิตอะเขาเป็นเหมือนคนที่ ความสุขน้อยเนาะ แล้วก็ความเศร้าของเขาก็คือเขาไม่สามารถเห็นข้อดีหรือว่าเห็นพลังงานที่ดี ที่อยู่รอบข้างตัวเขาได้เลย จะว่าเป็นเวรเป็นกรรมก็ใช่นะ คือต่อให้ มีสิ่งที่ดีอยู่รอบตัวคุณอ่ะ เขาก็มองไม่เห็นอ่ะ เขาก็จะ ชินอยู่กับโคลนตมของเขาที่เขาคุ้นชินอย่างนั้นน่ะ แล้วก็รู้สึกว่านี่แหละทำแบบนี้แหละถูกต้องอยู่ตรงนี้แหละสบายดีนะคะ แต่ลึกๆลงไปข้างในใจของเขาว่าทุกข์มาก แล้วก็ มันเป็นความเหน็ดเหนื่อยนะ มันเหมือนกับว่าคือคนเราอะถ้าไม่สามารถยกระดับจิตใจได้อะการที่เราจะวนเวียนอยู่ในชั้นวรรณะใด เวรกรรมใดก็ตามอะจริงๆเป็นอะไรที่น่ากลัวนะ แต่ว่าเขาไม่รู้ตัวด้วย คือเหมือนกับว่าชีวิตตัวเองก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่คิดที่จะเปลี่ยนแปลง ไม่คิดที่จะทำอะไรให้ดีขึ้น ก็ยังคงวนเวียนทำอยู่แต่เรื่องเดิมๆเรื่องที่ไม่ดีนะคะ ฝืน ไม่มีแรงด้วยนะ ไม่มีแรงฝืนให้ลุกขึ้นมาทำความดีหรือทำอะไรให้มันแตกต่างหรือแบบเอาชนะโชคชะตาตัวเองอะคือเหมือนแบบชีวิตฉันพัง ฉันก็จะทำให้มันพังยับเยินไปเลย ทั้งๆที่เขาไม่รู้เนาะว่าเขาสามารถข้ามสเต็ปไป ให้ได้ดีกว่านี้ พาให้ชีวิตของตัวเองอะไปได้ดีกว่านี้ แต่จนแล้วจนรอดก็ บุญธรรมกรรมแต่งเนาะ ไปไม่ถึงดวงดาวนะตอนนี้นะณพลังงานตอนนี้ฉะนั้น ความทุกข์ในใจเนี่ยถาโถมแน่นอน แล้วคือใจมันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งถ้าใจไม่ดีเสียแล้วแล้วก็ชีวิตที่เหลือมันจะลากไปตามนั้นเลยค่ะ จุดเริ่มต้นของใจที่ไม่ดีมีความขุ่นมัวยิ่งถ้ามีการทำร้ายคนอื่นคิดร้ายต่อคนอื่นปองร้ายต่อคนอื่นหรือแม้กระทั่งว่ายิ่งถ้าลงมือทำด้วยนะ ลงมือทำด้วยนี่ก็เป็นกรรมติดตัวเข้าไปเลยเป็นสิ่งที่ เขาจะต้องเรียนผูกแล้วไปเรียนแก้เองนะคะคือในบริบทของสังคมอ่ะมันจะมีบทลงโทษอยู่แล้วช้าเร็วแต่ละคนเห็นผลไม่เท่ากันแต่ในระบบของเวรกรรมเขาก็จะมีอีกระบบหนึ่งที่ เขาก็จะต้องไปชดใช้ในสิ่งที่เขาทำเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ พบเจอกันกับคุณอ่ะ มันอาจจะเป็นการที่คุณเริ่มต้นก่อนก็ได้นะ แต่จะไม่ได้เริ่มก่อนในชาตินี้อาจจะทำเขาก่อนแล้วชาตินี้เขามาเอาคืน แต่ถ้าคนที่เขามีสติปัญญา การมาพบกันมันเป็นเหมือน destiny มันเป็นเหมือนพรหมลิขิตเหมือนการที่จะจำเป็นต้องมาเจอ แต่ ถ้าเขามีสติมากพอแล้วมองเห็นแล้วสามารถหยุดเวรหยุดกรรมของตัวเองได้อะมันจะไม่ต่อในชาติภพต่อไป นะคะ ก็ กลายเป็นว่า เขายังคงเล่นบทเดิมเนาะเล่นบทเหยื่อเล่นบท คนที่มีความทุกข์อะแต่ปัญหาคือเขาไม่รู้ตัวว่าเขาเป็นมนุษย์เนาะเขามีสติปัญญาในการพาตัวเองออกจากความทุกข์ได้แต่ว่า มันจะมีความมืดบอดใดๆก็ไม่รู้แหละมันบังตาทำให้เขาออกไปจากตรงนั้นไม่ได้นะคะ ใจทุกข์นำพาชีวิตของเขาให้ทุกข์แล้วที่เหลือค่ะมันก็จะเป็นสเต็ปไปตามนั้นเลยเนาะ เขายังคงอยู่ใน มุมมืดบอดเนี้ยไปตราบนานเท่าที่เขาจะสามารถสร้างแสงสว่างให้กับตัวเองหรือว่า ภาษาทางธรรมอาจจะเรียกได้ว่ามองเห็นธรรมก็ได้เนาะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขามีสติปัญญาลุกขึ้นมาอยากเปลี่ยนแปลงโชคชะตาเขาถึงจะหลุดพ้นจากเวรกรรมที่เขาผูกเอง ผูกเองทำเองเขาก็จะต้องแก้เองนะคะไม่เช่นนั้นน่ะ บทเรียนก็จะกระหน่ำซ้ำ ในชีวิตของเขาต่อไปนะไม่ต้องกังวลเลยว่า ใครทำผิดกับเราแล้วเขาจะไม่ได้รับโทษอะค่ะแค่เมื่อไหร่เท่านั้นเองเราไม่ได้เห็นตอนนี้ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ได้รับโทษนะคะแล้วจริงๆอะ โทษทางใจอะมันสุดๆยิ่งกว่าอะไรอีกนะเพราะว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานถ้าใจไม่ดีแล้วชีวิตที่เหลือคือแบบ มองเห็นเหตุของความพังพินาศแน่นอน ใจที่ไม่ดีไม่สามารถลุกขึ้นมาทำอะไรดีๆได้เลยแม้สักอย่างเดียวคือใจยังไม่ดีเลยอะ ใจไม่ดีนี่ กินให้ได้นอนให้หลับบางทียังยากเลยนะ อย่าถามหาความเจริญเติบโตในชีวิตเรื่องอื่นเลยนะ เอาใกล้ตัวที่สุดแล้วลองคิดสภาพดูนะ ถ้าใครเคยนอนไม่หลับกินข้าวไม่ได้จะรู้เลยว่าเป็นอะไรที่ทรมานมาก ทั้งๆที่เป็นเรื่องที่ธรรมดาสามัญที่สุดอะ คนนอนไม่หลับเนี่ย กินยานอนหลับยังนอนไม่ได้เลยนะ ไม่ได้แบบว่า เป็นเรื่องที่แก้ได้ ง่ายขนาดนั้นนะคะ ความทุกข์ใจของคนนี่ <coughs> ขออภัยค่ะ ความทุกข์ใจของคนเราเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่สุดๆแล้วนะ มันเหมือนกับ คนแต่ละคนเป็นเจ้ากรรมนายเวรของตัวเองด้วยซ้ำอะ ตั้งใจทำให้คนอื่นทุกข์อะค่ะ แต่ระบบเวรกรรมของตัวเองอะมันจดผิดถูกอยู่ในใจอะ ไม่มีทางเลยที่จะลอยหน้าลอยตาได้นานอะ เพราะว่า สิ่งที่เขาทำจะติดตามเขาทุกที่ไปนะ แล้ว ก็ เขาก็จะต้องไปชดใช้ในสิ่งที่เขาทำกับคนอื่น ความเดือดเนื้อร้อนใจ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะใดก็ตามนะคะ ทำให้ใครเจ็บแบบใดเขาก็จะต้องได้รับแบบเดียวกัน ฉะนั้นเขาหนีสิ่งที่เขาทำไม่ได้แน่นอน แล้ว <coughs> ขออภัยค่ะ แล้ว กับดักทางความคิดนี่แหละ จะเป็นตัวอันตรายที่สุด คิดผิดนิดเดียวชีวิตเปลี่ยนไปหลายองศาเลยนะคะ ถ้าใครจะรู้เราจะรู้เลยว่าบางทีความโกรธแค่วินาทีเดียวเนี่ย สามารถทำให้ใครบางคนติดคุกทั้งชีวิตก็ได้ สามารถทำให้เกิดเรื่องร้ายแรงอะไรบางอย่างได้แบบมากมายมากนะ ฉะนั้นณตอนนี้เนี่ย ความทุกข์ทรมานใจอ่ะ คนอื่นอาจจะไม่ได้มองเห็นนะคะ แต่ว่า พี่ไพ่บอกเรานี่คือระดับความแสนสาหัสมันเยอะมากอะเยอะมากจน ตอนแรกที่เราแบบเห็นไพ่ขึ้นมา คือบางทีเราไม่ได้หัวเราะด้วยความสะใจ แต่บางทีแบบ สะอึกเหมือนกันว่านี่ไง ใครจะคิดว่ากฎแห่งกรรมไม่มีจริง มีแต่เรา เห็นมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง คนที่ เชื่อเรื่องพวกนี้แล้วเคยเห็นผลแห่งกรรมมาก่อนอะ มันจะเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัวมากเลยนะคะ เราดีกับคนอื่น เรารู้เลยว่าเราจะได้รับชีวิตที่ดีตอบแทนมา แต่ถ้าเราเผอิญเผลอร้ายเผลอทำอะไรรุนแรงลงไป เราก็จะได้รับกลับคืนเช่นเดียวกัน ฉะนั้น สรุปเนาะของ mini random วันนี้นะคะ ว่าเขาจะลงเอยอย่างไรอะอย่างแรกเลยตอนนี้คุกทางใจเนี่ย เหนื่อยอีกนานเลย แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเขาจะมีแรงมากพอที่เขาจะสามารถออกมาจากตรงนั้นด้วยตัวของเขาเองได้หรือไม่นะคะ แล้วก็ต่อให้เขาจะฉลาดเพียงใดไม่มีใครมีอำนาจเหนือไปกว่ากฎแห่งกรรมเนาะ เรามีเซนส์ว่าเขาจะถูกลงโทษนะจากผู้ใหญ่ นะคะ อาจจะเป็น ผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่หรือคนที่มีอำนาจมากกว่าเขาอะเหมือน ถ้าเขาคิดว่าเขาเก่งอะเดี๋ยวเขาจะไปเจอคนที่เก่งกว่า ถ้าเขาคิดว่าเขาฉลาดเขาจะเจอคนที่ฉลาดกว่า คือเวรกรรมมันจะ advance กว่าตัวเขาเสมอ แต่เขาจะได้เจอสิ่งนั้นเมื่อไหร่เนี่ยอีกเรื่องนึง แต่บอกได้เลยว่าเจอแล้วเขาจะไปไม่เป็น เจอแล้วเขาจะหนาว เจอแล้วเขาจะ ขนลุกขนพองกับสิ่งที่เขาเจอเนาะ เราก็ได้แต่หวังว่า เขาจะสามารถมองเห็นบ้างในวันที่เขาถูกกระทำเนาะ หรือว่ามีความเจ็บปวดเกิดขึ้นในชีวิตอะค่ะ เขาจะสามารถตกผลึก แล้วก็คิดได้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ถูกผิดหรือไม่อย่างไร แต่เรามองว่าพี่ไพ่บอกว่าสิ่งที่เขาทำอะยังไงเขาจะต้องชดใช้แน่นอน แต่ในลักษณะไหนเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยอีกเรื่องนึงนะคะ ไม่มีใครมีอำนาจเหนือไปกว่ากฎแห่งกรรม ไม่มีใครยิ่งใหญ่ไปกว่านั้น ทุกคนอยู่ภายใต้กฎเดียวกันตรงนี้ ไม่ว่า เขาคนนั้นจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามนะคะ มองจริงๆมองแล้วเป็นวงจรที่เหนื่อยแทน เหนื่อยแทนเลย แล้วก็รู้เลยว่าสิ่งที่เขาทำเขาจะต้องได้รับอย่างสาสม นะคะ ก็ ในส่วนของเราละกันเนาะ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามีใครเคยทำให้เราเจ็บช้ำมาก่อนหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นส่วนตัวเรานะคะ เราเห็นไพ่แค่นี้ เราเห็นความทุกข์ที่เขาจะต้องได้รับมหาศาลขนาดนี้ ในส่วนตัวเราเราขออโหสิกรรมให้กับคนคนนั้น ใครก็ตามที่เคย ทำอะไรร่วมกัน มากับเรานะคะ เห็นแค่นี้ก็รู้ว่าเขาทุกข์มากแล้วอะทุกข์จนเราสงสารเลยด้วยซ้ำว่าแบบโหคนเรามันจะทุกข์ได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย เราเคยได้รับความทุกข์มาก่อนเนาะ ทุกคนรู้ดีว่ารสชาติแห่งความทุกข์มันเป็นเช่นไรนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย